นี่คือยนตกรรมที่นั่งด้านหลังแล้วรู้สึกเหมือนเป็น ซี อี โอ ให้ประสบการณ์ที่หรูหราแบบ Ultra Luxury แบบนี้กับ Mercedes-Maybach GLS หกร้อย Premium รถ Certified ป้ายแดงคันเดียวในประเทศเบนซ์พระรามสาม วันนี้จะพากันไปชมแบบกระชับกระชับนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถ Certified ที่ทำราคามาดีมากๆ แต่ก่อนอื่นขอพาไปชมฟีเจอร์ที่น่าสนใจก่อนครับ เป็นรถ SUV ขนาดใหญ่ของ Mercedes-Maybach ขนาด สี่ ที่นั่ง เน้นความสบายของห้องโดยสารเป็นหลัก ขอเริ่มจากที่นั่งด้านหลังที่กว้างขวางนั่งสบายแบบนี้นะครับ โดยที่นั่งด้านหลังเนี่ยจะมีปุ่มปรับนอนได้แบบนี้เลย การตกแต่งภายในจะเป็นโทนสีครีมสว่าง ตกแต่งลาย gloss สีน้ำตาล พร้อมเครื่องเสียง Burmester รอบคัน ตรงกลางจะมีคอนโซลขึ้นมาลักษณะนี้ครับ พร้อมสัญลักษณ์ Maybach พอเปิดออกมาเนี่ยจะเป็นที่เก็บของด้านหลังตรงนี้ครับ คันนี้มีกระจกสองชั้นทั้งคัน กันเสียงภายนอกได้ดีมากๆ การสั่งงานต่างๆ สามารถทำผ่านแท็บเล็ตได้ เครื่องยนต์เบนซิน วี แปด Turbo ให้แรงม้าสูงสุดถึง ห้าร้อยห้าสิบแปด แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ภายใน สี่จุดเก้า วินาที Mercedes-Maybach GLS หกร้อย Premium รถ Certified ป้ายแดง สีดำภายในสีครีม Warranty เริ่มวันที่ หนึ่ง มีนาปี สองห้าหกเจ็ด อายุรถเพียง สิบเอ็ด เดือน คันนี้เสนอราคาเพียง สิบสามจุดห้า ล้านเท่านั้น ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสั่งรถใหม่ตอนนี้ แต่ว่ารถสวยๆ แบบนี้สภาพดีๆ แบบนี้มีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจติดต่อที่ Benz พระรามสามตามข้อมูลที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ